วันนี้เราจะพาทุกคนไปแกล้งคนกัน โดยการที่ผมจะใช้ผลความรักลักพาตัวพวกเขาขึ้นไปบนนก แล้วเอาไปปล่อยกลางทะเล ดูซิว่าใครจะรอดแล้วใครจะร่วงบ้าง อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูกันเลยครับ Blox Fruits Blox Fruits บล็อกเกก่อนที่เราจะไปดูคลิปกัน ใครสนใจอยากเติม Robux หรือกด gamepass แบบต่างๆ ผมขอแนะนำ wdwd Shop ร้านขาย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits King Legacy เบสบอลและ map ต่างๆในเกม Roblox มีบริการกดผลถาวร บริการกด gamepass map ต่างๆ ครบจบในที่เดียว ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ wdwd Shop ไปเราไปดูคลิปกันต่อเลย ดี ดับเบิล เฮ้ยนั่นมันฮะหยุดเซ็ตหย่อพี่สักทีดิพี่เข้าใจไหม
ออาๆ ๆ ๆ โอเค ๆ เปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วเหรออา
เออโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาวันนี้ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ๆโอเคๆ ๆ
Blox Fruits ในโลบูสเออ Roblox Roblox Roblox
<laughs> บูด บูด บูดเลยทีเดียวเออ <chuckles>
อืมจ้วงเลย <laughs> ลิงเงา
ขอถามหน่อยพี่ เราจะมาทำอะไรพี่วันนี้
วันนี้พี่มีผลความรักใช่ไหมพี่ แล้วผลความรักอ่ะมันมีประสิทธิภาพแบบนี้เว้ยถ้าเรากด
อา
F ใช่ไหม นี่
โอ๊ย โอ
มันจะทำให้คนขี่ขึ้นมาได้เว้ยแล้วจากนั้นเราก็จะโยนทิ้งลงทะเลไปเลย
้ <laughs> คอนเทนต์โคตร โคตรแย่เลยพี่
เออใช่ใช่โยนทิ้งลงทะเลเลยพี่
พี่ๆ ๆพี่ ๆ ๆ พี่ก่อนอื่นเห็นคนนั้นไหมข้างหน้าพี่นั่นแหละ เอาไหม
เฮ้ยเขาอาจจะยังไม่มีผลก็ได้นะพี่นะ
<chuckles> เฮ้ย เขาเป็นผู้เล่นใหม่ เออ
เออก็เป็นผู้เล่นใหม่เห็นไหมน่ะไหนเขาบอกพีชฟรุตอะ
ใช่ไหม เฮ้ยสุ่มให้เขาดิพี่ สุ่มผลให้ก่อนเลยพี่ จังหวะนี้
เลย ใจดีเหรอ
เฮ้ย เราเปิดคลิปมาพี่สุ่มเสร็จปุ๊บโยนลงทะเล
เฮ้ย
<laughs>
คนนี้คือใครอะพี่ โอ้ย
อุ๊ย ๆ ๆๆ
โอ้ยโอ้ยผลแสงตื่นนะ
ๆ ๆ ๆตึง ๆ ๆตึงตึงเอาแล้ว
โอ้ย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 
เอาแล้ว อุ๊ย เอาแล้ว
คิดว่ายังไงวะ
<laughs> หายเลย
คิดว่ายังไงวะโอเคเรียบร้อย
พี่เขาบอกว่า มิทรา มิทราอัว
ไม่ใช่อัวเฮ้ย มาเพื่อนเดี๋ยวกูจะไปซอยอะไรวะ
ว้าย มาโดดลง <laughs>
มันโดดลงมันรู้แผนเราหรือเปล่าวะหมอนี่ดีวะ
เราต้องเอาคนที่เผลอพี่ คนที่เผลอเอาๆก็ต้องการ
อ๋อต้องเป็นคนที่เปิด พี วี พี เท่านั้นพี่ถึงจะเอาได้
อ๋อ โอเค ๆ อืม อืม
มึงลงสิ
<laughs> ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
มึงลงสิมึงก็ลงสิมึงตกทะเลเรียบร้อยมึง
No No
ปิ้ว
พี่ พี่จัดการเขาเหอะ โอ้ โคตรแย่เลยพี่ โค โคตรขยะเลยพี่
เป็นเป็นข้อขยะเลยเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ เอาแล้วทุกคนเราเปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วเมื่อกี้เราทำตัวโคตรขยะเลย
<chuckles> ขยะเปียกยิ่งกว่า
ลักพาตัวเขายังไม่พอยังไปตุยเขาอีกอะไรกันวะเอาล่ะทุกคนนะไปหาไปหาเหยื่อดีกว่าหาเหยื่อแถวนี้ไม่มีพี่ใช้หาขี้เปิดหาให้พี่หน่อยดิ
เอ่อ พวกเหยื่อที่ level ต่ำ ๆ พี่ เขาจะอยู่ที่
เร็วต่ำๆจุดประสงค์ชัดเจนมากเลยจุดประสงค์โคตรเก่าไปไปไปไหนทางไหน
เออ อะไรวะ พี่ ๆ บิน บิน บินไปตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหมข้างหน้าเรานี่แหละ เฉียงขวาหน่อย ขวาหน่อยนิด ๆเห็นไหมๆ
โอ้นู่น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 อยู่นู่น
เออ อุ๊ย ๆ ๆ เขากำลัง อุ๊ย เฮ้ย กำลังไฟต์อยู่พี่ พี พี ไหมอะ?
มานี่
เออ เขาไปแล้วไปนู่นเลย
เออโยนลงทะเล
ปล่อยลงน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดลดเลือดลดพี่เลือดลดพี่เลือดลด
โอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออจิ้วเลย
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน เฮ้ย โน
ไหนไหนมีคนหนึ่งไหมมีคนหนึ่ง โอ้โอ้กูกูเป็นขยะสังคมมากเลยตอนนี้
พี่พี่มันมีอีกคนหนึ่งชื่ออ่ามาทุซี่หน้าเหมือนเอ่อนี่มากเลยพี่
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
อ่ามาทุซี่มาทุซี่กำลังบินมาหาเรา
เฮ้ยจริงเหรอไหนอยู่ไหน รอดีกว่า เขาทำอะไรอ๋อผลไฟผลไฟ
เฮ้ยกระสุนที่วิ่งด้วยความเร็วสูง
อ๋อแล้วมันจะไปไหนเอาเอาเอามันกลัวมันกลัวเอาเอาเอาอย่างนั้นเอาเอา
โน เฮ้ยอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
เอา ตาม ตามตาม
อีกคนหนึ่งชื่อว่าอ่าโกโจซาโตรุพี่
คีโม
โอ้โคตรขี้กากเลยโอ้โคตรขี้กากเลย
มีเกาะไหนใกล้ๆไหมขอเกาะใกล้ๆอ่ะ
เกาะน้ำแข็งมีหนึ่งคนเกาะน้ำแข็งมีหนึ่งคนชื่อมาซูเซียซิร่าหกหนึ่งแปดแปดพี่
โอเคค่าหัวสองแสน
ค่าหัวมันห้าเก้าอ่าสองแสนใช่ไหมสองแสนเจ็ดอ่า
สองแสนเจ็ดสองแสนเจ็ดมันใช่หรือเปล่าพี่ใช่คนนี้เปล่า
อ๋อมันมันเป็นเอ้ยผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่พี่ห้าหมื่นเลือดไอ้ค่าหัวห้าหมื่น <chuckles>
คนน้ำแข็งเลยนายอุ้ยแกล้งไม่ได้อ่ะคนน้ำแข็งมันลอยบนน้ำได้เนาะ
อืม โอ้แย่จังเลยอ่ะโอ้แย่จังเลยโอ้อะไรเนี่ย
ลืม แง่งเลยวะ โคตรแย่เลยพี่อืมบึ้ม
ว้าว
โจมตีหมื่นกว่าเลยเปลี่ยนเซิร์ฟขยะสังคมเปลี่ยนเซิร์ฟ
สลาย
เอาละขยะสังคมได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะครับขยะสังคมสองตัวหรือว่าตัวเดียว
เออสองตัว
โอเค <laughs> เอาละเกาะลิงใช่ไหมพี่ไหน
นี่ขอลิงมีมีเดี๋ยวเตรียมตามชื่อประวัติก่อนมีค่าหัวสี่พันค่าหัวหนึ่งพันและค่าหัวร้อยสี่สิบพี่
โอ
ว่าคนพวกนี้น่าจะพอดี
้ เด็กใหม่อะ
เด็กใหม่ขยี้ออกพี่เด็ก Blox Fruits มันเยอะแล้วพี่พี่เห็นไหมพี่เขากำลังสุ่มกันอยู่อะพี่
เฮ้ยเขากำลังอันนี้เลย
คนหนึ่งเขากำลัง เฮ้ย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 เขายังไม่มีผลมั้งนั่นน่ะเขายังไม่มีผล
เขายังไม่มีผลมั้งเออเขายังไม่มีผลโอเค
ไปสุ่มให้เขาก่อนสุ่ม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 ให้เขาก่อนพี่ให้เขากินผลก่อน please me food
เอาได้เลยมาเราทำชั่วมานานแล้วพี่เราต้องให้ ความดีไอพี่ความดีไอพี่สุ่มนี่พี่สุ่มนี่สุ่มเขานี่
ข่อยมีมีงบบ่ฮึงบข่อยมีอยู่แสนสามแสนเจ็ดโอ้มันต้องใช้สามแสนเก้าหมดงบแล้ว
โอ้ซุมโมฟาร์มยี่ได้เด็กหน่อยพี่มาเดี๋ยวพี่เป็นคนดีเองคนดีที่โลกต้องการพี่ใช้สามแสนเก้าพี่ชิงพี่ได้ผลโอ้เพื่อนผลสโมกอะเอามา
พี่เท่าไหร่ พี่เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
เอาผลสโมกมาเพื่อน
อืม
กินมีฟุตโอเค เอาไปไอ้น้อง แซ่บๆกิน
เขาจะกินไหมอะ
เฮ้ยพี่แต่เขาเป็นเผ่าเงือกเลยนะ
เฮ้ยเขาเป็นผู้เล่นกากพี่เล่นไก่ตอนแรกไง
อย่าพูดอย่างนั้นสิ กินนี่กิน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 เลยกินกิน
กินซะ เฮ้ยเขาไม่เอาโอ้ยปฏิเสธเออ
เอา อะไรวะผลกากโอเคให้แม่นางคนนี้แล้วกันนะแม่นางคนนี้เอาไหมเนี่ยเออเอาไปไม่มีใครต้องการเหรอ ทำตัวขยะเกินไปจนสังคมรังเกียจพี่
ทำ เฮ้ย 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 เขากิน
อุ้ยเขากินโอ้โหโอ้
อุ๊ย โอ๊ย
โหเขากินว่ะ
พี่รับ รับส่งดิพี่ รับส่งดิผลแสง
โอ้
ผลแสง วี ทู เฮ้ย เลเวล เจ็ดร้อย พี่ อืม
เจ็ดร้อยอ่ะ
โอ้ สองจุดห้า สองจุดห้า
อ๋อสองจุดห้าแล้วคนเนี้ย
ขี้โม้
คีโมเลยเอามันเลย
<laughs> เฮ้ย เจ็บนะน่ะ ดูทรงน่าจะเจ็บนะ เลือดหายไปครึ่งหลอดเลย
หายไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
อุ๊ยๆๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ
ๆๆ ๆอุ๊ย โอ้ๆ
โอ้ my god ทางเหตุแสงได้โอ้เรียบร้อย
ๆ ๆ ขี้โม้ <laughs> พูดแตกเลย ขี้โม้
โคตรขยะเลยเว้ย
โคตรขยะสังคมเลยพี่ เอารหัสใหม่มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดเปิดคลิปมาเมื่อกี้เปิดคลิปมาเมื่อกี้เขาพูดพอดีเป๊ะเลยเอาล่ะมีคนไหนบ้างแถวเนี้ยพี่เนี่ย
ฮะ เอ่อ ตามที่ได้สแกนที่นี่ไม่มีอะไรเลยพี่ นู่นเขาไปอยู่กันที่นู่น เกาะ เกาะไอ้นั่นน่ะ Magma นั่นน่ะ
ก่อแม่งมาเหรอ
เออ เขาไปทำอะไรตรงนู้นน่ะพี่ หลายคนด้วยนะ หลายคนแบบชนิดว่า ใช้คำว่าหลายคนนะพี่
มันน่าจะเป็นกลุ่มไอ้เจเจหรือเปล่า
แล้วใครวะ เขากำลังฟาร์มอยู่พี่ อู้ เขากำลังฟาร์มอยู่พี่เอาเอาบอส
เฮ้ยพี่ศัตรู
เอาบอสมาโยนใส่หัวเขาได้ไหมอะ?
ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดคือพวกเดียวกันเอง
พี่ ๆ เอา เอาพวก โอ้ บอสไม่เกิด
เฮ้ยพี่ได้เขาแล้วพี่ได้เขาแล้วพี่
อืม เฮ้ย
ไม่ปล่อยกลางทะเล
ไปเลยไปเลย
ไม่ปล่อยกลางทะเล
ไปปล่อยมันกลางน้ำไกล ๆ ไปไกลกว่านี้
ไกลแล้วพี่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ไกลสุด
ไกลสุดแล้ว นั่นแหละ วางเลย
เบรอ
อุ๊ย โอ้โอ้
กระเสือกกระสนมีกระเสือกกระสน
โอ้เขา
กระเสือกกระสน
No No อือ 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 โอ๊ย Stamina หมดไหม อืม ทดสอบคนที่อัป Stamina ไม่พอนะครับทุกคน <chuckles> อุ๊ยๆ
อุ้ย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 
ๆ ๆโอ้ดาบ ดาบ ดาบ อุ๊ยสกิลดาบ
ใช้ใช้ทุกวิถีทางโอ้ จมน้ำจมน้ำเย
เฮ้ย โอ้ ๆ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 ๆ
้
มันไม่เย่นะ เขาเอือไปแล้ว <chuckles>
พาพี่ไปรับเหรียญทองขยะสังคมเบอร์หนึ่ง น้องๆอย่าไปทำตามนะนี่คือการแสดงทั้งนั้นนะบีนะชิวๆเรื่องสมมุติ
เออ เรา เรา เราจ้างทุกคนมาเลยใช่ไหมไอ้ข้างหน้าเราก็จ้าง <laughs>
เออใช่เราจ้างทุกคนเราเขียนบทมาให้ทุกคนแล้วเห็นไหมมันไม่มีใครหัวร้อนด่าเราเลย
มีสาม มี สาม คนน่ะพี่ มีสาม
เออ
คน
มีคนพิมพ์มาเบลอ
นี่ไง ๆ นี่ไง เขากำลังสุ่มผลอยู่เห็นไหม เขาตีอยู่ เขาตีอยู่พี่ ไป ๆ ๆ ไปเลย ๆ ๆ รับ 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 รับเอาบอสด้วยเอาบอสด้วย
อุ้ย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 เข้าหัวสองล้านเลยนะบีคนเนี้ย
<laughs> เอาเลยพี่ เอาเลย
เอาจริงนี่
อ ไม่ได้ก็เปิดพี่ ไม่ได้ก็เปิดแค่นั้นแหละ อืม รับเลยไปเลยพี่
มานี่มา
ไปส่งไกล ๆ ไปส่งไกล ๆ ไปเลย ๆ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  <laughs> ลักพาตัว
เอางงงง
ไปไกล ๆ กว่านี้ ไปเลย ไปตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลย ไกลกว่านี้ ไกลกว่านี้
เขาบอก what
ตรงไปเลย
<laughs> what พี่ what ลงน้ำไปเพื่อนดันแหละสวย
<laughs>
เออเอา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 
อ้าว ๆ <laughs> What <chuckles>
what
อุ๊ย โดนลักพาตัว เขาคงไม่รู้ว่าวิธี ก การออกจากนกเนี่ยมันออกโดยการแค่กระโดด <chuckles> ค่าหัว หนึ่งแสนแปดหมื่น
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผลน้ำแข็ง เอ๊ย ผลแสง ผลแสงพี่ เอาเลย
แหวะสวัสดีนายฮัลโหล
สวัสดีพี่
สวัสดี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 เรามาเป็นมิตรพี่เรามาเป็นมิตรสวัสดีสวัสดีเอาเอาอะไรวะเฮ้ยมันกลัวมันกลัวอะไรวะเรา
เฮ้ย <chuckles> ถอยๆๆเฮ้ยผลักเข้ากำแพงเลยผลักเข้ากำแพงเลย
ฝ่ายก็กระเบงไงเออให้สวัสดีมึงพูดสวัสดีปุ๊บกูลักพาตัวมึงเลยกูบอกเลยจะเป็นมิตรหรือศัตรู
ระหว่างที่มันพิมพ์พี่เอาเลยพี่ ระหว่างที่พิมพ์พี่ ไปเลย ๆ ตรงไป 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 โฮ่ ไฮ
ไฮ
โฮ่ ไฮ โอ้ ไปนู่นเลยไปนู่นแล้ว
มันไม่รู้วิธีออกหรือเปล่าว่ามี
ว้าว เฮ้ย เขาบอก ว้าว <chuckles>
ว้าวเคเคเฮ้ยอย่าอย่าโอ้ มึงมึง
เขาลงเหรอ?
มึงลงเองนะมึงลงเองนะเอาตกน้ำ ตกน้ำพี่มันตกน้ำมันตกน้ำ
No No โอ้ กระเสือกกระสน
อุ้ยมันกด F ได้
อ้าว ๆ เอาไปแล้ว ๆ โอ้แย่งเลย
กด F ได้พี่โอ้
โอ้ ไม่ว้าวเลยอะโอ๊ย
ไม่ว้าวเลยอะไรวะคีโมอะ เอาละทุกคนน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะสำหรับที่เราจะได้แกล้งคนนะพี่ขออีกสักคนสองคนเนี่ยมันจะเป็นไรไปอยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนเฮ้ยแกล้งยากนะบางทีก็แกล้งยากนะบางทีก็แกล้งง่ายอ่ะคนแกล้งง่ายก็แกล้งง่ายเหลือเกินเข้าใจไหมเอานกไปรับแล้วก็ไปเลย
คอนเทนต์ไง คืออย่างอย่างไอ้เมื่อกี้อะ <chuckles> อย่างไอ้เมื่อกี้อะ ค่าหัวตั้ง สองล้าน เลยนะ <chuckles> พอจะ
เออ
พอจะตายแบบ ว้าว What แล้วก็ อ๊วไปเลย
What ว้าวบึ้ม
มั้งนะ
เงา
ไปเลยพี่สูง ๆ เลย ไปสูง ๆ ไปเลย ๆ ๆ ๆ
<laughs> เอางงเอาว้าวดิว้าวเลย
อา อา เขาพิมพ์มาว่า อา หรือเปล่านั่นน่ะ <chuckles> อา
ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด <laughs> คือศัตรูที่เป็นฝั่งเดียวกัน <laughs> เอางงงงงง
โคตรกระจอกเลย โคตรกระจอกเลย ไปเลยพี่ ไปเลย ไปเลย <chuckles>
<laughs>
ทางนั้นไม่มีเกาะพี่ ไปปล่อยไว้สูง ๆ ถ้าแต่ แต่ถ้าเกิดว่าโดดลงไปแล้วเหยียบเป็นพื้นน้ำ นั่นคือจบเลยนะ <chuckles>
เอาละคนสุดท้าย
ไม่มีๆๆๆ ๆ ไม่มี
น้องๆน้องๆ dislike กันเพียบเลยพี่บอกเลยเฮ้ย
เออ Dislike กระจุยกระจายเลย
อ่ะให้เขาตัดสินใจกับชีวิตว่าเขาจะโดดหรือว่าเขาจะให้พี่โดด พาขี่นกมาปล่อยน้ำ
โอ๊ย โอ๊ย โดดเลย โดดแล้ว
เอ้ยโดดโดดโดดได้สิบครั้งเท่านั้นแหละจุ๋ม <laughs> อ๋ออ๋อจะดูร้อนร้อนมากเลยรับกูรับกูรับกูแตกมาเลโก้เลยมาเลยอุ้ยอุ้ยอีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียวเบลอเฮ้ยเฮ้ยเบลอ
เบื่อ โอ๊ย อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ
ๆ ๆ ๆ ๆรับเลยพี่ รับเลย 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 อื้ ม มานี่ พาไปเที่ยวไปเลย
วันนี้มา จะพาไปเที่ยวเองเพื่อน
ไปไกล ๆ เลย <chuckles>
อุ้ยอุ้ยทำไมเราทำของเขาอย่างเงี้ยพี่พี่เอาอีกไอดีเข้ามาดิมาสุ่มผลให้เขาดิเอาผลดีกว่านี้ให้เขาสิเอาละครับหลังจากที่เราเป็นคนชั่วมาบักคนชั่วจังอายมาทั้งคลิปแล้วนะฮะเราจะเป็นคนดีกันนี่เราจะเอาผลให้คนคนนี้นะครับเดี๋ยวผมออกเซิร์ฟแล้วมาเปลี่ยนรหัสแป๊บหนึ่งเอาละทุกคนนี่คือรหัสหลักของผมมันน่าก็นั่นแหละเราจะไปทำความดีกันโอเคพี่สุ่มเลยไหนดูซิ
อือฮึ
สมผลชิงโอ้ได้เป็นผลไฟพี่โอ้ผลดีเลยพี่
โอ๊ยๆ ๆ ผล ผลดี ผลดี อย่างน้อยก็ดีกว่า Smoke อยู่แหละมาเลย
เออดีดีดีเอาให้เขาดีกว่าพี่เห็นหมาจิ้งจอกตัวใหญ่บวมๆกำลังเดินไปไหม
อืม
มาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วนี่เห็นไหมเอารหัสรองไปยีคนแล้วทำชั่วแล้วเอารหัสหลักมาทำดีสร้างภาพสุดๆ <laughs> นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไหมนี่เอาไหมไหมว้าวว้าวว้าวมานี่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 
โอ้ โว้ๆๆให้เขาเลยพี่ อย่าไปทำ Quest ของตกนะ มันจะตกนะพี่ ของมันจะตก อย่าไปไกลพี่ ตรงนี้
เออโอ้กินเลยเพื่อนกินเลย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 
โว้ ว เฮ้ย กินมันเสีย
กินมันซะ
ในขณะที่มันยังร้อน
เออ
ๆ ฮะ
เขาเก็บเข้าตัวไปแล้วใช่ไหม นี่ไง
อ่า เขา เขาเก็บเข้าตัวไปแล้วเหรอ?
โอเคอ๋อ thank you โอเคเขาเป็นคนดีบี
โอเค โอ้ ถือว่าเป็นการปิดคลิปที่ดีพี่
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาแกล้งกันแบบไหนอีก อย่าลืมนะครับผม เจอกันครับ